อะไรวะ ทั้งเสียงและท่าทางนึกว่าหนังเอก <laughs> พูดเล่น พูดเล่นพี่น้องครับ อย่าหัวซาบ่าวเพชรนะพี่น้องนะ
จะดูแต่หนังเอ็กไปหรือเปล่า ไม่รู้
<laughs> ก็พอดูบ้าง <laughs> มาน่าชอบใจ สบายดีแม่กับลูกเนี่ย พากันมาออกกำลังกายพี่น้อง โอ้ ปานถืกลมถืกหยังนี่เนาะ สู้ขนาด <laughs> ไม่ลมขาดพี่น้องเอ้ย
หนาว
หนาว
โอ้ ใส่เสื้อ
โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย
หนาวสิลูก แม่สิใส่ให้ ปะบ่ใส่
เออ
หนาวสิลูก
มันลม ดูยอดกฐินพี่น้องครับ ดู
ใส่เสื้อแขนยาว
ลมแรงมาก
แม่ใส่ไป
อ้าว เงิน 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 หนาวจังได๋ ว่าให้ใส่เสื้อแขนยาว บ่อยากใส่นี่ เบิ่ง เบิ่ง <laughs> เอ้ย กี่ว่าสิพาเพิ่นไปเล่นแนวออกกำลังกาย แต่มีเอื้อยเพิ่นเล่นอยู่ ย้านมาน่ากวน เพิ่นก็เลยย่างมาทางพี้พี่น้อง ยังอยู่บัดนี้ แม่งบาดนี่
หนาว มาหนาว หนาว
<laughs> ตัวมันเริ่มเทิ่มเลย แม่ง
โอเค อ่ะ
มาไปบัดนี้ ปาแฟชั่น
เอาเดินแบบดิ เดินแบบดิ
เอาแฟชั่นเลย เอาแฟชั่น เออ แฟชั่น แฟชั่น เออ เอาเดิน เดิน เดิน
หนาว คงก็หนาว
เดินมา โอ้ย ลมเลยพี่น้อง ขอโทษ เอ้ย เนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับ แต่มันลมเด้อพี่น้องเด้อ ลมขนาดเลย มา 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 เร็ว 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 โอ้ย ขอโทษเสียงลมเลย
ไปบัดนี้
สวัสดีครับ
ค่ำมืดแล้วนะ เราจะมาเดินจูงมือกันแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ลูกกับพ่อ เป็นหมายเลข 11 นะสู คือกันคักแท้ๆ ลูกคือแม่จักปีนั่นล่ะ เออ เพิ่นหนาวนะ เอาใส่เสื้อดีๆ ดู ใส่ดีๆ แม่ใส่ให้ดีๆ ผัดถอดออกเลย
ถอดออกให้ยังไงมั้ย
ใส่เอา
ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ ก่อน ใส่เสื้อเข้าไป แขนยัดเข้าไป แขนยัดเข้าไป
ใส่กระดุมด้วย ระวังเงิน ระวังเงินเหี่ยเด้อ เงินในกระเป๋านะ เงินมีอยู่ 100 200 บาท
หักหลายพี่น้อง
น้ำกะไหลพี่น้องเอ้ยแม่น้ำโขงเฮานี่กว้างใหญ่ไพศาลจ้ะ
เบิ้ง คันเบิ้งไล่เงี้ยวันนี้คือทะเลเลย
เออจะเห็นไปอยู่ อำเภอธาตุนะ มีเขาก็มีหาดคือกันกับหาดมโนโรมเฮานี่แหละ
นี่แหล่งท่องเที่ยวบ่
แม่นเขาออกโทรทัศน์เมื่อวานนี่
อ๋อ
เออคนเต็มเลย
คือกันเลย
คือกันเลย
เป็นหาดเหมือนกันเลย
หาดมโนโรมเหมือนกันกับหาดมโนโรมเลยเขาเอาอันกระต๊อบกระต๊อบลงไปอยู่หั่นล่ะ
เขาอยากไปเล่นนะว่าเขาเคยไปดูเตียแล้วอยากไปมองเขาบ่เคยไป
ไปไหมล่ะเสาร์อาทิตย์นี่นะ
เออ
โอ้ถ้าหนาวแบบนี้ก็คงไม่ไหวนะ
คงจะไม่หนาวแล้วมันหนาวถึงวันนี้แหละ
วันนี้เหี้ยอะไร
อ้าวเขาข่าวบอก
เป็นอาทิตย์แล้วนี่
ข่าวบอก
ลงมาลูกโอ้มันน่าน้อยนี่ดื้อใช่ปะ
มันก็กินบ่บ่อึด
เด้ค่อยเก็บนี่เลย เก็บไปสำนี่แหละพี่น้อง
เอาไปใส่แล้วเลย มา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 เดินมาแล้ว
ไปไป
เดินมาเดินมา ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย แม่เราเป็นเมื่อยๆเด้อมื้อนี้ค่ะ เป็นบ่สำบายคิงเนี่ย
ไปไปนั่นว่างแล้วเราไปเล่นกันไป ไปเจอกันอยู่นู่นพี่น้อง
โอเค
ระวังระวังลื่นนะ ระวังลื่นล้มนะ
อย่านะ มาขึ้นมา ขึ้นมา
ระวังลื่นล้ม
ขึ้นมาลูก เออก็แม่จะพาขี่แล้วขึ้นขึ้น
ระวังระวัง
เหยียบ เหยียบ
อันตรายนะ
เออเหยียบโอเค
อืม อ่ะ <laughs> เอ
เห็ดผู้เดียวปานตัวเห็ด
เฮ็ดผู้เดียวอันตราย เดี๋ยวปากคาบลงนี่นะเขียวบ่ยัง <laughs> เจ้าของยังเด็กน้อยเจ้าของยังขั้นได้รู้ช่วยด้วยอะไรแม่อยู่ด้วยอยู่ แต่พ่อกับแม่ปล่อยไประวังฟันไม่มี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
ตกแล้วตกแล้ว ช่วยด้วยป้าลุง
ช่วยด้วย
ป้าลุงช่วยมานาหน่อย ช่วยมานาหน่อย
แต่ใครเนี่ยเป็นคนมักออกกำลังกายอยู่เลยเนาะ
โอเคพอ
เอา ช่วยด้วยว่าพอตายมาท่านเสียดายไม่อันนี้ไม่เล่นอันตราย
ไม่ได้
โอ้อันตรายอันตรายเห็นไหม เออมาเล่นนี่ อยากเล่นตะโตนี่พี่น้องเอ้ย
เล่นดีๆนะคะ
เอาเล่นดีๆ เล่นได้เลยพี่น้องเอ้ย
เป็นเนี่ย
เออ
แย่งกันนั่นเอ้ย
เก่งเลยนั่งอันนี้เป็นคนชอบทำอะไรด้วยตัวเองเนาะ
แม่ว่าผอมแล้วไม่ต้องออกกำลังกายแล้วมานานอ่ะ
โอ้ยอย่ากระชากแรงแขนเล็กๆกันนะ <laughs> อันนั้นเนี่ยเป็นยังไงไม่ไงนั่น
แล้ว
นะพอแล้วลงวะ ไปเล่นโอ้ระวังระวังเล่นอะไรอีก ระวังระวังอันนี้เล่นยังไงอ่ะ ได้เหรอเล่นเป็นเหรอ
แห้งบ่พอละมั้งอะนะ
เออ เขาเอาถีบไปข้างหน้านะลูกนะ
<laughs> ว่าเขาแห้งไปข้างหน้าแห้งบ่พอใส่แห้งหลายกว่าข้างหลัง
เอ อ
เอาทางใดก็เอาเลยลูกได้เบิด
ออกกำลังกายได้ที่เขา แม่ทำอะไรอ่ะ
กำลังกายขา
ดีกว่ากินกาแฟอีกนะเนี่ย กินกาแฟมันจะเพิ่มให้อ้วน กาแฟเขาไว้กินให้ไม่ให้ง่วงนอน
ไม่อ้วนแต่ว่า
แต่เธอกินให้มันอร่อย
อ้าว ถ้าไม่กินมันก็ง่วงนอนเมื่อนี้ก็สลบเป็ดบ่เห็นบ่ นอนแล้วก็ปวดหัว
ถ่ายมุมนี้จะเห็นสองคน ค่อยๆเอาขากล้องมานำก่อนเห็นระวังระวัง
เออถีบไปข้างหน้าใช่ใช่
เออใช่ใช่แบบนั้นแหละ เก่งมาก
ระวัง
มันไม่โดนตัวเอง <laughs> เพิ่นญาตินะถ้าหลังตีเพิ่นไหมความเกิด
ไม่ตีหรอกธรรมดานะเจ้าของก็ต้องหันหนาไปทางฝุ่นบ่แม่นติ
ได้ทั้งสองทาง บ่เห็นที่แนวจับเขาเจ้านะมีให้สองทาง แบบอันนึงออกกำลังเฉพาะขาตัวข้างหน้ามันจะออกกำลังเฉพาะขาไง
เหรอ
แต่อันนี้มันออกกำลังแขนด้วย
เมื่อยอยู่นะ
เมื่อยแหละ
เหมือนวิ่งเลย แต่ว่าถ้ามีไว้ในบ้านมันก็ดีนะของแบบนี้
ดีแต่เธอรู้ไหมราคาเท่าไหร่แต่ละอันนะ
ก็แพงอยู่หลัก
น่าจะประมาณ4-5 ล้านแต่ละอันนะ
นะ
4-5 ล้านบาทนั่นแหละ
เออ ขโมยขโจรมันสิบ่หาไปขายราคาดีปานนั้น
<laughs>
กูยอมติดคุกแล้วกูจะมาขโมยไปขาย
ตัวนี้ก็ประมาณสัก15 ล้านนะตัวนี้
ขโมยขโจรมันเอาไปใช่ มันก็ว่าโอ้กูยอมติดคุกดีกว่า
มาลูกมานี่ไหม นะเบิ่งแม่แล้วก็เบิ่งลูกน้ำต้องมาถ่ายมุมนี้จังเห็นสองคน เออ มนทางบ้านมนก็เปิดไฟกันแล้วนะ ทางลาวก็เริ่มเปิดไฟแล้ว เอ๊มากันนี่เลยพี่น้องมาที่นี่ ระวังแขนนะลูกนะ ระวังแขน
โอ้ยพอแล้วมะนาวเอ้ยเหนื่อยแล้วนะลูกพ่อพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วแล้ว อะไรวะ ทั้งเสียงและท่าทางนึกว่าหนังเอก พูดเล่นพูดเล่นพี่น้องครับ อย่าหัวซาบ่าวเพชรนะพี่น้องนะ
จะดูแต่หนังเอ็กไซหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ก็พอดูบ้าง <laughs> มานาชอบใจ <laughs> ดีเนาะได้ออกกำลังกายเนาะ เอามานาชอบใจ <laughs> คือแต่ว่าลูกไป ดึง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  แล้วเหรอ งั้นก็ลาพี่น้องซะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวดูไฟแสงสีทางนู้นก่อน จะซูมให้ดูนะพี่น้องแวบ พี่น้อง ทาง อาหาร เจอกันใหม่ครับ